ค่ะ
โรคอะไรคะ
โรคอิจฉาตาร้อนค่ะ
โรคอิจฉาตาร้อน มันเป็นยังไง
โอ้ยลำบากมากนะคะ เป็นโรคนี้
เป็นยังไง
เห็นคนอื่นได้ดีไม่ได้เลยนะคะ ตามันจะเหลียกจะส้นขึ้นมาเลยค่ะ ร้อนฟุบๆ และมันมีโรคอื่นพ่วงมาด้วย
โรคอะไรครับ
โรคเว้าพื้นคนค่ะ
เป็นยากบ่โรคเว้าพื้นคนเนี่ย
โอ้ย สัวเสียเว้าพื้นคนได้ยากคือหยังนี่ต๊อ
อาการเป็นยังไงเนี่ย
มันต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก่อน
เลี้ยวให้หยังเนาะบัดนี้
เอ้า ย่านเขาได้ยินนั่นดิ
โอ้
ค่ะ
โรคอะไรคะ
โรคอิจฉาตาร้อนค่ะ
โรคอิจฉาตาร้อน มันเป็นยังไง
โอ้ยลำบากมากนะคะ เป็นโรคนี้
เป็นยังไง
เห็นคนอื่นได้ดีไม่ได้เลยนะคะ ตามันจะเหลียกจะส้นขึ้นมาเลยค่ะ ร้อนฟุบๆ และมันมีโรคอื่นพ่วงมาด้วย
โรคอะไรครับ
โรคเว้าพื้นคนค่ะ
เป็นยากบ่โรคเว้าพื้นคนเนี่ย
โอ้ย สัวเสียเว้าพื้นคนได้ยากคือหยังนี่ต๊อ
อาการเป็นยังไงเนี่ย
มันต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก่อน
เลี้ยวให้หยังเนาะบัดนี้
เอ้า ย่านเขาได้ยินนั่นดิ
โอ้